กราบครับ สวัสดีญาติทั่วไทยทุกคนเลยนะครับ รู้สึกตื่นเต้นจริงๆ แต่ผมก็จะมานำเสนอสิ่งที่ผมค้นพบ อยากให้พิสูจน์ครับ ผมว่าผมค้นพบช่องทางแนวทางหนึ่ง วิธีการรูปแบบหนึ่ง ที่จะช่วยพัฒนาตัวผมเอง หรือคนที่สนใจนะครับ พัฒนาทีม พัฒนาสิ่งต่างๆ ทั้งปวง คนเราสามารถลองได้นะครับ ทุกคนสามารถเจอช่องทางเจอแนวทางของตนเองได้ โดยเริ่มต้นง่ายๆครับ การที่เราไม่ยอม เราใช้ชีวิตนะครับ เราจะกลืนไปจมไปอยู่ในสภาพแบบที่เราเป็นนั่นแหละ นี่เป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะครับ ใครก็เป็น ผมก็เป็น แต่การที่เราไม่ยอม เราจะย้ายตนเองเนี่ยไปเจอสิ่งที่เรียกว่าดีจัง เป็นความรู้สึกอ่ะ เฮ้ย แบบนี้มันดี มันดีจังอ่ะ การที่เราใช้ชีวิตเราทดลอง แล้วเราไปเจอรูปแบบ เราไปเจอสภาพที่เรามั่นใจ เราไปถึงจุดที่ชีวิตเราดี ดีได้อย่างมั่นคงจริงๆ ยกตัวอย่างใครมาก็ได้นะครับ ที่เริ่มต้นจากชีวิตแบบทั่วๆไปงั้นๆแหละ แล้วประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ เป็นสภาพที่แบบโอ้โห ก็มันดีอ่ะ แล้วความดีมันมั่นคงยิ่งขึ้น อันนี้เนี่ย ที่ผมกล่าวบรรทัดแรกนี้เพื่ออะไรครับ จะบอกว่าทุกคนสามารถลองได้ สามารถเจอได้ เพียงแต่บางครั้งเนี่ยเราพาร่างกายจิตใจ การทำงานการใช้ชีวิตของเราเนี่ยไปอยู่ในสภาพที่มัน มันไม่ดีแล้วเราทนอยู่กับแบบนั้น แค่เราไม่ทนนะครับ เราจะไม่ยอมนะครับอ่ะยกยอดส่วนนี้ไป จากนั้นสิ่งที่ผมเจอแนวทางขั้นตอนวิธีการเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เด็กเด็กคนนึงอ่ะผมเด็กชายดามนี่แหละ อาจจะเหมือนคนบ้านะครับ ในสายตาของบางคน แต่ผมเจอแล้วจริงๆ แนวทางนั้นก็คือผมจะตั้งทีมพิเศษครับ เราจะมาติดเครื่องสถานีดีไปด้วยกัน ติดเครื่องสถานีดีคืออะไร เพื่อให้ใช้การได้จริงเลยเนี่ย ผมออกแบบเป็นสองขั้นตอน ใครก็แล้วแต่ที่สนใจ เราจะมาหยิบกระดาษปากกามาทำสองขั้นตอนด้วยกัน ปากกากระดาษหยิบมาทำสองขั้นตอนด้วยกันง่ายๆ เราจะมากระจ่างคำว่าติดเครื่องสถานีดีคืออะไร นึกภาพครับ คนหนึ่งอยากเป็นนักทำส้มตำที่อร่อยอ่ะ โอ้ เป็นความฝันของเขาเลย เขาคิดแต่เขาไม่ทำ นานๆก็ทำส้มตำทีหนึ่ง อีกคนหนึ่งครับ คิดอยากเป็นนักทำส้มตำ แล้วไปทำส้มตำจริงๆ กับอีกคนหนึ่งครับ คิดอยากเป็นนักส้มตำ ทำส้มตำ แล้วจัดวางครกสากอุปกรณ์อยู่ในโต๊ะ เหมือนมันเหมือนมันเหมือนกับโต๊ะทดลองอย่างดี ศึกษามีผู้เชี่ยวชาญมาบอก โอ้โห มันเป็นสถานีพัฒนานักส้มตำ แปลว่าอะไรครับ การที่เรา ติดเครื่องสถานีดีได้จริงเนี่ย จะช่วยให้ตัวเราดีได้ง่าย จะช่วยรองรับการพัฒนาคนพัฒนาทีมได้ง่ายนะครับนี่คือเราจะมากระจ่างด้วยกันซึ่งมันไม่ได้ไม่ได้มีเท่านี้หรอก จากนั้นครับไปจัดจริงไปทำจริง มีสถานีดีจริงๆ รองรับการจะดีขึ้นจริงของพวกเรานะครับผมอาจจะดูคล้ายคนบ้านะครับในสายตาของบางคนแค่นั้นแหละนะครับ แต่บางคนก็มองว่าประหลาดประหลาดนะครับแปลก อาจจะมีคนมองว่าผมดีบ้างแต่คนที่ ได้สัมผัสกับผมนะครับก็สัมผัสจริงๆอ่ะ ได้คุยหน่อยได้ลองทำงานใช้ชีวิตร่วมกันหน่อยเนี่ย ไม่มีใครว่าผมบ้าหรอก นั่นคือความเป็นจริงนะครับแต่แนวคิดมันอาจจะแหวกแนวนิดนึงนะครับ แต่ผมก็ก็จะมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันคืออะไร จะดีทำได้หลายจุดกับจะดีเรารวบยอดมาดีผมจะมารวบยอดให้ฟังว่า คนเราจะดีขึ้นได้ยังไงนะครับแค่เคยครับเนี่ยวงเล็บแรกเลยนะครับแค่เคย ที่อยู่สามบรรทัดล่าง แค่เคยในการฝึกใช้ ร่างกายและจิตใจของเราร่างกายและจิตใจคืออะไรมุมมองการรับรู้อารมณ์ความรู้สึกมันฝึกได้มันใช้งานได้ ประกอบกับการคิดพูดทำ ในกิจการในตัวเลือกในเวที ในกิจกรรมที่เราจะทำในหน่วยงานของเราในกลุ่มของเราในครอบครัวของเรา เราใช้ร่างกายและจิตใจ อย่างเหมาะสม ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งชั่วโมงบินนะครับร่างกายและจิตใจของเราจะเข้มแข็งและสามารถมากยิ่งขึ้น บางคนพาร่างกายและจิตใจไปติดเกมติดละครติดเล่นติดอะไรนะครับแต่ การที่เราเลือกได้เรากำหนดได้ พาร่างกายและจิตใจของเราให้เข้มแข็งและสามารถ สร้างบรรยากาศสภาพแวดล้อมช่วยให้ร่างกายและจิตใจพร้อมบรรยากาศสภาพแวดล้อมการสร้างสรรค์ทั้งปวงเนี่ยดีได้ง่าย ชีวิตมีอยู่แค่นี้เองเราเล่นกับโจทย์ง่ายๆแค่นี้ เล่นกับเป้าหมายและตัวเลือกง่ายๆแค่นี้ มันคือร่างกายและจิตใจและสภาพที่เข้มแข็งสามารถและดียิ่งขึ้นอำนวยความสะดวกส่งเสริมให้ เราผ่านชีวิตแบบดีๆ ผมกราบขอร้องครับ ให้บอกข่าวความคิดรวบยอดประมาณนี้ไปหน่อยได้ไหมแค่นี้ชีวิตแค่นี้ดีขึ้นแล้วนะครับขอแค่เราเข้าใจหลักการง่ายๆจากนั้นครับ มันคือการทดลองครับ ทดลองให้ถึงผลยิ่งยิ่งขึ้นคำว่าถึงเนี่ยผมขีดเส้นใต้เอาไว้ การที่เราไปนั่งในห้องเรียน เราฟังครูเรานึกจด เราฟังว่าเขาจะออกข้อสอบตรงไหนออกข้อสอบเนี่ยขอบเขตมันคืออะไรบ้าง แล้วเราไปกาข้อสอบ เราทำอยู่อย่างนั้น ผ่านไปห้าปีสิบปียี่สิบปีเราเคยชินกับแบบนั้น กับคนที่เป็นคนอพยพ เราเห็นคุณค่าของเงินสตางค์แดง เคยทำงานด้วยความยากลำบาก กลายเป็นเจ้าสัว ทุกท่านครับ บางครั้งเราใช้ชีวิตแบบที่มันไม่ถึงผล ไม่ถึงถึงผล ไม่มีการยกระดับพัฒนาในด้านต่างๆ การยกระดับพัฒนาของอีลอน มัสก์ ผมไม่ได้บอกว่าผมไปเปรียบเทียบกับใครนะครับ แค่ยกตัวอย่าง เพื่อที่เราจะมาคุยกัน ให้กระจ่างยิ่งขึ้น เราไปลงมือทำจริง ให้เกิดผลจริง เป็นสถานีดีๆของพวกเรา แล้วเรายังส่งต่อยังช่วยเหลือ ญาติที่เต็มใจ ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลายเป็นวิธีการที่ชัดเจน เป็นวิทยาการ เป็นจิตวิทยา เป็นศิลปะ ที่เป็นทีเด็ดนะครับ ซึ่งทีเด็ดที่สำคัญคืออะไรครับ บางครั้งเราต้องลำบาก ความลำบากมันสอนเรา อ่ะคำว่าอึด ผ่านพ้นความกล้าหาญนะครับ การที่เราพ้นจากสภาพแบบเดิมๆ มาสู่สภาพแบบใหม่ เราเป็นมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วครับ สภาพแผ่นดินประเทศไทยตอนนี้เนี่ย คนที่อยู่ในประเทศไทย เมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้ว เทียบกับคนที่อยู่ในประเทศไทย ในพศนี้ ไม่เหมือนกันนะครับ เราพ้นจากสภาพเดิมๆ เข้าสู่สภาพแบบใหม่ แต่ผมกำลังพูดถึงสภาพแบบใหม่ที่เรากำหนดได้ ไม่ใช่สภาพแบบใหม่ที่ผมขับรถไปอ่ะ ต้องใส่แมส แล้วก็ฝุ่นเนี่ยมันขาวโพลนเลย จริงๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้ไปวิจารณ์คนนั้นแล้วให้เขาปรับเปลี่ยนไม่ใช่ ผมกราบขอร้องว่าบอกต่อบอกข่าวให้ผมหน่อย วิดีโอนี้แล้วจะมีคนที่พ้นสภาพ มันเป็นการที่ที่ผมบอกว่าผมบ้าเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่หรอก ผมเชื่อในเรื่องของคลื่นของพลังงาน มันเหมือนกับถ้าเราจะทำงานชิ้นหนึ่งเราทำงานเฉยๆเนี่ย กับการที่เราบิ้วอารมณ์ความรู้สึก ที่เหมาะสม อย่างงานนี่มันยาก ผมจะบิ้วอารมณ์ความรู้สึกว่า มันเหมือนกับผมอยู่เหนือมัน แล้วผมจะกัดกินมัน มันเหมือนกับการที่เรามีอารมณ์ความรู้สึกหลากหลายรูปแบบ อย่างผมเนี่ยเป็นตัวตนที่ขี้เกียจลุ่มหลงมัวเมามากๆนะครับ เป็นคนที่มีความติดประมาท แต่การที่เราอยู่เหนืออารมณ์ความรู้สึกใฝ่ต่ำ ใฝ่ต่ำคืออะไร จิตจิตเราเนี่ยเกาะอยู่กับเงินอำนาจกินกามเกียรติ โลภโกรธหลงกิเลสตัณหาราคะอุปทาน ผมเต็มไปหมด แต่เราดูมันหน่อยแล้วเรายกยกจิตให้มันเหนือ แต่คำว่าเหนือไม่ใช่มีแค่การยกจิตเท่านั้น มันคือวิทยาการเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้ว กับวิทยาการที่เราสามารถมีทีวีดู มีสมาร์ทโฟนนะครับ มีปัญญาประดิษฐ์ มันคือการยกระดับได้อย่างต่อเนื่องเครื่องมือจักระกลไกนะครับ มันยกระดับได้หมดซึ่งทั้งหมดเนี่ย วิดีโอนี้วิดีโอหมายเลขสองร้อยเจ็ดสิบสี่ผมได้กล่าวไว้หมดแล้วในวิดีโอก่อนหน้า จากนั้นครับ ความฝันนะครับเราเกิดมาบนโลกอะถ้าเราได้บุญก็ดีสิการที่เราสร้างต้นแบบ ของการทำงานและใช้ชีวิต ร่วมกันของพวกเราที่เป็นทีมพิเศษ เราติดเครื่องสถานีดีและยกระดับพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เราเป็นผู้ที่ชนะ ตนเองควบคุมบริหารจัดการ ตนเองกันเองทีมงานกิจการของพวกเราได้ดีมันจะเป็นต้นต้นแบบขึ้นมา รอเมื่อญาติเต็มใจครับเราจะอยู่อยู่ในรั้วรั้วของเราแหละรั้วเล็กๆรั้วที่เราซื้อที่ดินเอาไว้ เราจะมีลักษณะของขั้นตอนกระบวนการ ในการโปรแกรม อย่างตัวผมเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ใช้หลักของการโปรแกรมนะครับผมก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยเพราะว่าติดประมาท แต่การที่เรารู้ว่าอืม ตอนนี้แหละ เราจะทำอะไรอย่างไรหนึ่ง สอง สามเราตื่นขึ้นมาปุ๊บ เราจะเริ่มรู้สึก เราจะเริ่มปลุกความรู้สึกพร้อมกับจินตนาการที่ดี ในชีวิตทำบ่อยๆจนรู้ว่าอ๋อ รวบยอดของมัน ก็คือเราตั้งเลยตั้งทีมพิเศษเลย แล้วทีมพิเศษนี้เนี่ยจุดที่เป็นรวบยอดของทีมพิเศษแล้วดีได้เลยก็คือเรามาติดเครื่องสถานีดีกันเลยเราไม่ต้องงงกันละ นะครับซึ่ง หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันจับต้องไม่ได้แต่จริงๆแล้วครับถ้าลำพังตัวผมเองเนี่ย สิ่งที่ช่วยให้ผมดีได้ง่าย ก็คือการเจริญสติ และใช้งานอยู่ตลอดเวลาแต่เจริญสติมันไม่ใช่แค่สติหรอกมันคือสติสมาธิปัญญา ประกอบด้วยศีลศรัทธาวิริยะ ประกอบไปด้วยสติเนี่ยคือสติมุทาลิ้นคอคางไหลหลังท้องทวารสติประกอบการเดินสติประกอบการทำงานนะครับ นี่คือฝั่งหนึ่งก็คือฝึกสติจากนั้นครับเลือกติดเครื่อง จะติดเครื่องอะไรล่ะติดเครื่องการเดิน ติดเครื่องการหาเงิน ติดเครื่อง การโล่งว่างผ่อนคลายสบายตามแนวคิดจักระกลไกอารมณ์รูปนามเกิดดับไตรลักษณ์วิราคะปฏินิสักขะนั่นแหละนะครับเราจะติดเครื่องอะไรก็ได้ นะครับแต่ให้มันชัดเจนเป็นชิ้นเป็นอันเป็นมั่นเป็นเหมาะ ตัวผมก็จะดีขึ้นขับรถเนี่ยระหว่างขับรถไปเฉยๆกับขับรถ เราติดเครื่องการนั่งให้ดีติดเครื่องสติประกอบการนั่งและการดูให้ดี แค่นี้ครับ กายใจเราที่เคยกับการทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เวลามีงาน เราจะใช้อารมณ์ความรู้สึกอย่างไรกับงานงานยาก จะกัดกินมันจะสู้มันจะลุยมัน ลุยไปถึงระดับหนึ่ง มาจิบน้ำมานวดตัวมาเดินผ่อนคลายสบายมันทำได้หมดนะครับ กับตัวเราเองเนี่ยเรากำหนด สติและเลือกติดเครื่องของผมเองนะของผมเองขออภัยนะครับแปลว่าอะไรครับเรารู้ว่าถ้าตัวเราเนี่ยเราจะดีได้ยังไงถ้าเป็นทีมเป็นชุมชนสังคมเป็นครอบครัวเนี่ย ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง ยิ่งร่วมเล่นก็ยิ่งเก่ง นึกถึงครอบครัวครับ ที่ต่างคนต่างใช้ชีวิต ต่างคนต่างอยู่กับจอ กับเกม กับอะไรของตนเอง พูดถึงครอบครัวหรือชุมชน ที่มาร่วมกำหนดร่วมกัน วันนี้เราจะไปเที่ยวร่วมกัน วันนี้เราจะทำความสะอาดบ้านร่วมกัน หยิบกระดาษปากกามา มาออกแบบ สินค้าของครอบครัวเรา นะครับ ที่เราจะทำไปขาย แปลว่าอะไรครับ เรามีลูก เราส่งลูกไปเรียน เรียนก็อย่างว่านั่นแหละนะครับ แล้วก็ส่งลูกไปทำงานตามหน่วยงานตาม บริษัทต่างๆ แต่ ผมฝันถึง ชุมชนหรือครอบครัวใหญ่ ที่เรามาร่วมกำหนด ว่าเราจะเรียนรู้อะไร เราจะสร้างสรรค์อะไร เขาตั้งบริษัทได้ เราก็ตั้งบริษัทของเราได้ สำคัญคือการเริ่มต้นนะครับ ทีมที่มาร่วมกันกำหนด เพื่อกิจการ อาชีพ การทำมาหากิน การเรียนรู้ฝึกสร้าง การอยู่เล่นเสพ กิจกรรมนันทนาการ การดำเนินงานต่างๆ การยกชั้นของพวกเรานะครับ การอยู่การกินนะครับ ทีมที่มาร่วมกำหนดไปด้วยกัน นี่อาจจะเป็นคำตอบของการจัดการ โลกได้ดีก็ได้นะครับ โลกที่เรามีฝุ่นขนาดนี้เนี่ย แต่ผมไม่ได้พูดถึงมลภาวะด้านอื่นๆด้วย ก็ลองเอาไปเติมเต็มดู เราพ้นจากมันดีกว่าไหม นะครับ จากนั้นครับ เราทำงานอยู่ในหน่วยงาน ซึ่งเป็นนกลไกของสังคมรูปแบบต่างๆ ในหน่วยงานเนี่ย ถ้าเรามาคุยกันหน่อยว่ากระบวนการขั้นตอนในการทำงานมีอะไรบ้าง หน้าที่ของแต่ละคน หน้าที่ของแต่ละคนที่สัมพันธ์กันมีอะไรบ้าง มันจะนำไปสู่การพัฒนาผังงานและทีมงานที่ชัดเจน ผังงานและทีมงานที่ทำงานไปบ่อยๆ เจอปัญหาแก้ไขปัญหา มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผังงานและทีมงานก็จะทำงานร่วมกันได้ดียิ่งขึ้น ไปถึงจุดหนึ่ง จะมีบางคนเป็นผังพัฒนาทีมพัฒนา โอ้โห หน่วยงานนั้นน่ะ นอกจากมีผังงานและทีมงานที่ยกระดับไปเรื่อยแล้ว ยังมีผังพัฒนาทีมพัฒนาที่ช่วย ยกระดับการทำงานของหน่วยงาน มันเป็นความฝันนะครับ หน่วยงานสังคมกลไกต่างๆในประเทศไทยเนี่ย มีผังงานทีมงาน มีผังพัฒนาทีมพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น ประเทศไทยก็ยกระดับในภาพรวม ถึงได้กราบขอร้องว่าบอกต่อวิดีโอให้หน่อย นะครับ ผังงานทีมงานยกระดับพัฒนา ผังพัฒนาทีมพัฒนารู้จุดในการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น แต่โลกเนี่ย โลกยุคนี้นะครับ เป็นยุคแห่งการ ก้าวกระโดด ในการยกระดับพัฒนา โอ้โห เรามีผังพิเศษทีมพิเศษเพื่อบูสต์เพื่อเร่งเครื่องการพัฒนา สังคมไทยให้ก้าวล้ำวิทยาการเราก้าวหน้า จิตใจของคน คนที่รู้ว่าอ๋อมุมมองการรับรู้ อารมณ์ความรู้สึก การคิดการพูดการทำ เราไปฝึกไปดูไปทำให้มันคล่องมันชำนาญใช้การได้ดี เราอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่สามารถบังคับวิถี ร่างกายและจิตใจ ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้ ไม่กลั่นกรองการคิดพูดทำกับ เทียบกับการที่เราอยู่ท่ามกลาง คนที่ฝึก กลั่นกรองและใช้งานมาดีแล้ว มีชั่วโมงบินสูงแล้วในการ ใช้งานมุมมองอารมณ์ความรู้สึกการรับรู้นะครับการคิดพูดทำ ประกอบกับเรารู้ว่าเราจะตั้งสถานีดี มันดีไหมครับ ทั้งหมดครับ การทำตนเองเนี่ยมันก็ระดับหนึ่ง ทำเป็นทีมทำเป็นหน่วยงานก็ระดับหนึ่ง แต่ ง่ายที่สุดคือทำในระดับประเทศหรือระดับโลกระดับกลุ่มประเทศอะระดับสหประชาชาติอะถึงได้บอกว่าบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยนึกภาพครับคนทุกคนก็ใช้งานไปตามปกติใช้ชีวิตไปตามปกติอยู่ผ่านโลกไปตามปกติแต่โลกใบนี้ประเทศไทยนี้ ที่ตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงขึ้นมา เริ่มมีชุมชนพลังดีต้นแบบ นำไปสู่ชุมชนโครงข่ายพลังดีที่กระจายไปทั่วโลก เราไม่ต้องไปบอกว่าเอ้ยคุณต้องเปลี่ยนคุณต้องเลิกคดโกงนะ คุณต้องต้องเลิกแบบ ใช้แบบ ชั้นเชิงต่างๆในการเข้ามาบริหารจัดการ ชุมชนสังคมบ้านเมืองนะ แล้วคุณก็ มานัวนัวกับผลประโยชน์แค่นั้นเองมามามามั่วรับผลประโยชน์อะไรประมาณนี้ผลประโยชน์แอบแฝงไม่ต้องไปบอกไปบอกให้เขาเลิกนะครับ แค่เราตั้งขึ้นมาเฉยๆนี่แหละนะครับแค่บอกต่อวิดีโอนี้ไป ที่ผมทำวิดีโอนี้คืออะไรครับเผื่อเจอใครสักคนที่จะมาเป็นพวกมาเป็นทีมพิเศษ ผมไม่ไม่ได้มีเงินเยอะไม่ได้มีอำนาจ ไม่ได้มีอะไร แต่ ผมก็กล้าที่จะบอกว่าเราเรามาเริ่มต้นกันดีไหมล่ะ จะทำในระดับตนเองก็ได้จะทำในระดับชุมชนเรามาร่วมกำหนดกันก็ได้ หน่วยงานสังคมเป็นกลุ่มของพวกเราอ่ะ หรือจะทำเป็นในรูปของหน่วยงานหน่วยงานเนี่ยมีผังทีมนะครับ จะทำในรูปของประเทศก็ได้ ตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวงขึ้นมาสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลขึ้นมา เขาอยากให้มีนักร้องนักเต้นเขาก็สร้างศูนย์ฝึกหัดนักร้องนักเต้น เขาอยากให้มีนักฟุตบอลเขาก็สร้างศูนย์ฝึกหัดนักฟุตบอล แต่ เราอยากได้ไหมล่ะ คนที่เก่งดีใจบุญ พร้อมที่จะมีความสุขในการทำงานและใช้ชีวิต พร้อมที่จะสร้างสรรค์รูปแบบการทำงานใช้ชีวิตที่ดีที่น่าอยู่น่าเล่น ทำงานใช้ชีวิตแล้วมีความสุขสนุกกับมันเราเล่นได้ดียิ่งขึ้น เราสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลขึ้นมา คนเต็มใจเข้ามาผ่านบูธผ่านโซนผ่านขั้นตอนผ่านกระบวนการ ผ่านเครื่องมือวิธีการต่างๆแล้วกลายเป็นคนเก่งดีใจบุญสามารถที่จะร่วมสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้น เรามีกองทุนที่ไปส่งเสริม smart home smart farm ระบบครบวงจรที่ดีนะครับ แหล่งท่องเที่ยวที่ดีบริษัทดีๆต่างๆเรามีกองทุนที่ไปส่งเสริมให้ไปติดตั้งให้ซึ่งแนวคิดทั้งหมดนี้บอกไว้หมดแล้วทุกท่านครับ ตนเองก็ดีได้ทีมก็ดีได้หน่วยงานของเราก็ดีได้ ชาติบ้านเมืองโลกใบนี้ก็ดีขึ้นได้ด้วยแนวคิดง่ายๆตั้งขึ้นมาเลยครับ คนที่ผ่านก่อนนะคือคืออย่าอย่าเอาเด็กเส้นเข้ามาขอขอกันนะครับขอกันก็คือเด็กเส้นไม่ผิดนะครับแต่ต้องฝึกให้ผ่านก่อนให้ได้สเปคก่อนมันเหมือนกับรถยนต์เนี่ย เราเอาอะไรที่ดีเข้ามาประกอบเป็นรถยนต์ประกอบเป็นอย่างดี อะไรแต่ละชิ้นส่วนทำงานกันอย่างไหลลื่นมันก็ดี แต่ถ้า เรานำอะไรไม่ดีเข้ามาประกอบเราประกอบให้มันไม่ไหลลื่นไม่เป็นกระบวนการเนี่ยนะครับแปลว่าอะไรครับ ฝึกคนให้ผ่านก่อน เด็กเส้นผมผมก็ไม่ว่าหรอกแต่ผ่านกระบวนการฝึก <laughs> เนาะก็ไม่อยากพูดไม่อยากวิจารณ์เนาะโอเคไหมครับ คนที่ มีไม่มีมุมมองทัศนคติที่ ที่เหมาะสมความรู้ความสามารถไม่เข้มแข็งและสามารถเนี่ย เอามาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเอามาเป็นหัวหน้าหน่วยงานอะเอามาเป็นอะไรพวกนี้ มันมันพัวพันมันมันไปหมด มัน มันยืดหยุ่นได้ด้วยนะการยืดหยุ่นการปรับตัวการอะไรพวกนี้มันเป็นความสามารถอย่างหนึ่งความจริงใจนะครับ มันเป็นทักษะอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันผมไม่ได้บอกว่าจะไปเปลี่ยนโลกเปลี่ยนสังคมหรอกแต่ผมบอกว่า ขอขอเนื้อที่เล็กๆในการตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะและวิการทั้งปวงขึ้นมา ในการสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลขึ้นมา ในการสร้างชุมชนพลังดีต้นแบบนำไปสู่การที่จะมีคนเต็มใจมาเรียนรู้แล้วกลายเป็นชุมชนโครงข่ายพลังดีในอนาคต การที่มีกองทุนที่ไปส่งเสริม คนที่เขาเต็มใจอยาก ทำพื้นที่นี้เนี่ยให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีเขา ขึ้นเว็บไซต์อ่ะ Worldwide อ่ะ แล้วมีคน register มีคนจองเข้ามา เพื่อมาท่องเที่ยวเม็ดเงินก็ไหลเข้ามาในประเทศไทย ที่ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาคนที่เป็นเด็กเส้นคนที่เป็น มีวิธีการไม่เหมาะสมนะครับผมไม่ได้มีปัญหากับเหล่านั้นเลยเพราะผมไม่ใช่คนดี แต่ผมขอร้องว่า บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยเผื่อเจอใครสักคนที่จะ มาทำให้กระจ่าง ว่าเราจะเป็นทีมพิเศษแบบดีๆนี้ได้อย่างไรนะครับเราจะมาจัดมาลุยจริงอย่างไร ผมไม่ใช่คนดีครับ แต่เราเจ็บพอแล้ว เรา ผมดูอ่ะการเติบโต จี ดี พี ของอาเซียนอ่ะผมดูจริงๆนะ ประเทศไทยของเราเนี่ยมีศักยภาพ ทั้งหมดอยู่ที่คนครับ แล้วผมไม่ได้บอกว่าให้เรียกร้องให้คนทุกคนเปลี่ยน แต่ผมบอกว่าบอกข่าวให้ผมหน่อย เผื่อไปเจอใครสักคนที่ เราจะนำคำตอบดีๆมาร่วมกันแค่สองขั้นตอนทำให้กระจ่าง แล้วไปลุยจริงไปทำจริงจนมันเกิดผลขึ้นมาจริงๆอ่ะ ช่วยบอกข่าวให้ผมหน่อยได้ไหมผมอยากเจอ ผมเคยเห็นจริงนะครับ คนที่แบบเกี่ยงกัน คนที่แบบไม่สนใจอ่ะไม่ไม่มาไอ้ ร่วม brainstorming นึกจดลองออกแบบแล้วไปทำแต่ทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าคนที่เกี่ยงกันคนที่ไม่สนใจเนี่ย เป็นคนผิดไม่ใช่ แค่ไม่ได้ติดเครื่อง แล้วการติดเครื่องมันง่ายๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องมาทำอะไรที่ยิ่งใหญ่นะครับ เราแค่มาเดินด้วยกันให้การเดินอย่างมีความสุข เราแค่มา กลายเป็นคนที่เคยจด เคยทำมันเหมือนกับผมอ่ะมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานว่าเรียนหนังสือมันไม่ได้ยากอะไรเลย แค่เราไปติดเครื่องทักษะการอ่าน การฟัง การเขียน การพูด มันคืออะไรครับ ได้หนังสือเรียนมา ก็ไปอ่านมันหน่อย อ่านแล้วพอทักษะการอ่านดีขึ้น เราจะอ่านหนังสือเรียนทั้งทั้งชั้นปีอ่ะให้จบได้ภายในอาทิตย์เดียวแค่นั้นแหละ แต่มันจะต้องติดเครื่องการอ่านขึ้นมาก่อน ปัญหาคืออะไรครับ ไม่ยอมติดเครื่องการอ่าน แต่ไปติดเครื่องการขี้เกียจการเกี่ยง และการติดเกม แล้วจะจะทำยังไง อย่างผมบอกบอกเด็กเนี่ยบอกลูกหลานเนี่ยผมบอกว่า เราไม่ต้องรอให้เราโตแล้วเราค่อยไปทำงานหาเงิน แต่เราลองคิดว่าจะออกแบบ แล้วติดเครื่องการหาเงินในตอนนี้ ในตอนเจ็ดขวบแปดขวบสิบขวบเนี่ยได้อย่างไรนะครับ เพราะเรามีคน support เรามีคนเลี้ยงดู เราแค่เล่นกับมัน ผมพูดถึงเรื่องเด็กขึ้นมาเพื่ออะไรครับ ที่เราจะทำนี้เนี่ย ขั้นตอนสองขั้นตอนในการไปกระจ่างกับวิธีของเรา ในการไปลุยจริงทำจริงเนี่ยไปบริหารจัดการให้มันดีขึ้นจริงๆเนี่ย เราก้าวไปด้วยกันแบบเด็กๆ มันเหมือนกับเด็กที่เรามาเล่นไปด้วยกัน นะครับ ก็ขอความกรุณานะครับว่า ถ้าจะกรุณาบอกต่อแนะนำให้ผมหน่อยแน่นอน มันอาจจะบางอย่างมันเหนือชั้นไป อ่ะผมพูดพูดตรงๆอย่างนี้แหละ ทุกวันนี้เนี่ย แม้แต่นอนเล่น แม้แต่เล่นเกม แม้แต่ขับรถ ผมก็ แอบเล่นติดเครื่องสติ สติพร้อมกับการสั่นสะเทือนที่มันละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าติดเครื่องสติในการขับรถแล้วขับรถได้ไม่ดีนะครับ มันยิ่งมีความคมชัด ในการขับรถในการนั่งได้ดียิ่งขึ้น แต่มันไม่ใช่แค่รถอย่างเดียวกินข้าว ทุกอย่างเนี่ย เราติดเครื่องจักระกลไกพลังดี ในร่างกายของเราเองได้ทั้งหมด ผมมาพูดอวดหรือเปล่าไม่ใช่ แต่คนที่เคยติดเครื่องจักระกลไกตนเองได้ดี เราจะเคลียร์คลิกขลังกับตนเองได้ง่าย เราก็จะติดเครื่อง จักระกลไกร่วมกันเราจะติดเครื่อง กลไกกระบวนการเครื่องมือในการทำงานและใช้ชีวิตร่วมกันจนกลายเป็นชุมชนโครงข่ายพลังดีได้ง่ายมันคืออะไรครับมันคือเด็กที่เล่น กับการติดเครื่องสิ่งที่มีอยู่ ผมพูด คำเหล่านี้เพื่อชวนพวกเราไปสู่การฉวยโอกาส ฉวยโอกาสดีกับตนเองดีต่อกันเอง ดีต่อโลก มันคือเกมของฉันแล้วแล้วฉันเล่นเกมอยู่ตลอดเวลาจนฉันเก่งยิ่งขึ้น ต่อไปมันก็จะกลายเป็นเกมของเรา มันก็จะกลายเป็นเกมที่เชื่อมโยงเกมต่างๆเข้าร่วมกันเชื่อมโยงคืออะไรครับไม่ใช่ว่ามารวมตัวกันนะ มันมีส่วนที่มาสัมพันธ์มาเชื่อมโยงกันได้ง่าย ต่อไปคนบนโลกใบนี้เนี่ย มันเหมือนกับเดินท่องเที่ยวอะ ไปได้ทั่วโลก จากชุมชนหนึ่งสู่ชุมชนหนึ่ง เดเดินเท้าด้วยด้วยนะปั่นจักรยานด้วยนะเราจะมีใจที่เราจะแบบ สัมผัส สัมผัสต้นไม้สัมผัสมือกัน สัมผัสน้ำ ด้วยด้วยความลื่นลมอ่ะ พลาสติกจะน้อยลงนะครับการบริหารจัดการขยะและของเสียเนี่ย จะนำมากลายเป็นพลังงานกลายเป็นอะไรที่ดีอ่ะ ฝุ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยคนเราจะไม่หิวโหยว่าฉันจะต้องรวยมหาศาลฉันต้องมีอำนาจมหาศาล มันไม่ใช่ก็คือสมมติว่าเราอยากรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราก็จะพร้อมที่จะทำให้เขารักเราด้วย ไม่ใช่อ่ะถ้าเกี่ยวเรื่องเพศไม่ใช่รักใครสักคนหนึ่งแล้วไปหลอกเขา แล้วเกิดการร่วมเพศ คนเราจะจะยกระดับจิตใจตนเองอ่ะจนเหนือเหนือข้ามตรงจุดนั้นไป นะครับ ญาติที่รักทุกท่านครับ ไม่ต้องเชื่อผม มันคือประสบการณ์ อาจารย์เฉลิมชัยไม่ได้เก่งวาดรูปตั้งแต่เด็กหรอกเชื่อผม แต่มันคือประสบการณ์ที่ผ่านกิจกรรม ต่างๆด้วยไม่ใช่แค่การวาดภาพอย่างเดียวคริสเตียโนโรนัลโดไม่ได้เก่งตั้งแต่เด็กลิซ่าแบ็คพิงค์ไม่ได้เก่งแต่เด็ก ทุกคนเคยเป็นเด็กอนุบาลอาจารย์หมอนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านไม่ได้เก่งแต่เด็ก นะครับ แต่มันคือกระบวนการมันคือขั้นตอน ในการผ่านประสบการณ์ผ่านกิจกรรมมา แล้ว เรา จะใช้ชีวิตเราเองเราจะร่วมใช้ชีวิตกับการผ่านประสบการณ์ที่ปลูกฝังในสิ่งที่ร้ายให้กับเรา มันคืออะไรครับ มันคือการที่คนเราเนี่ยเราเวียนว่ายตายเกิดมาไม่ไม่มาไม่รู้กี่ภพชาติ เราชอบเราถนัดเรามีอารมณ์ความเคร่งเครียดเรามีเชื้อมะเร็งอยู่ในตนเอง เราถอดเชื้อร้ายเราถอดสิ่งที่ไม่ดีแล้วให้ดวงจิตนี้เนี่ยซึมซับ กลายเป็นร่องรอยที่ดีในแก่นแท้ของชีวิตผมไม่ได้พูดถึงเรื่องสัตตานังพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณอะไรมาแข่งกับนักปราชญ์ผู้รู้นะครับผมไม่สน แต่ตอนนี้เราถอดถอนสิ่งไม่ดี แล้วเราจะเล่นแบบดีๆอย่างไรก็ได้ จากจิตที่สงบใจเย็น นะครับจิตที่ตั้งมั่นมุ่งมั่นเอาการเอางาน จิตที่ผ่อนคลายสบายยืดหยุ่น นำไปสู่การพัฒนาที่สมดุลควบคู่ทั้งทางโลกทางธรรม เราปรุงได้หมด กับข้าวเรายังปรุงขึ้นมาได้รถเรายังประกอบขึ้นมาได้สมาร์ทโฟนยังประกอบขึ้นมาได้ ชีวิตเราครับ เราไปเก็บเล็กเก็บน้อย ทำอะไรชีวิตทำวัตถุดิบชีวิตแต่ละอันให้มันดีแล้วเรามาปรุงชีวิตร่วมกันให้มันดีทีมพิเศษ คือทีมที่ปรุงชีวิตของพวกเรากันเองให้ดีก่อน แล้วเราสร้าง ต้นแบบ เมื่อญาติเต็มใจยินดีเราจะมีเครื่องมือกลไกมีขั้นมีตอนมีกระบวนการมารองรับ ในการยกระดับพัฒนาเพราะว่าอะไรครับ แท้จริงแล้วในพวกเราเนี่ย มันเหมือนกับตัวตนอันเดียวกันเลยนะครับเพียงแต่เราไปผ่านประสบการณ์เราไปจำเราไปฝังมันคือร่องรอยที่แตกต่างกัน แต่ร่องรอยเหล่านั้นก็ถอดถอน และสร้างใหม่ได้หรือจะทำให้มันบริสุทธิ์หลุดพ้นไปเลยก็ได้ นะครับก็ตามนั้นนะครับ ถ้าขอได้ก็ตามนั้นขอบคุณครับสวัสดีครับ